มาฟางขึ้นกองเพื่อนๆ ขึ้นสุดเล็กนี่แหละครับ ได้อยู่ประมาณ ได้อยู่ประมาณสองเมตร <laughs> ขึ้นไปเรื่อยๆครับ อีกจักรถ อีกจักรถหนึ่งก็คงจะพอ ก็แหลมขึ้นแล้วครับ ก็จะใส่ฟางหน่อย บ่มีโรงเรียนก็จะลำบากจังซี่แหละครับถ้าเฮา เฮ็ดโรงเรือนเฮาก็ลงทุน นะครับพวกเสาปูน พวกไม้ <coughs> สังกะสีหรือว่าจะเป็นสันไทยหรือว่ากระเบื้อง ก็จะเพิ่มค่าใช้จ่าย ผมเลยเน้น เอาขึ้นกอง แบบดั้งเดิมแบบสมัยโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมีเชือกน้ำได้ครับ เพื่อว่า เขาขึ้นกอง เขาก็ต้องระวังนะครับเซฟตัวเอง ก็เอาบันได มีเชือกมัดบันไดไว้ จะได้เซฟ เจ้าของนะครับเวลาขึ้นสูงๆ เรา พลาด อีกอย่างหนึ่งเขาบ่แม่นคนหนุ่มคือเก่าแล้วเนาะ <laughs> สวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเป็นสวแล้ว ในการขึ้นที่สูงก็ เฮ็ดให้เฮาขึ้น อ่า บ่ง่ายคือตอนเป็นหนุ่ม ก็จะเอาฟางเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับเชือก เอาไว้ถ้า เซฟตี้เจ้าของย่ำสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ย่ำรอบนะครับเพื่อ เหยียบรอบๆนะครับ ฟางก็จะได้แน่น เชือกมัดบันได ก็จับเชือกนี่แหละครับ จับเชือกแล้วก็ย่างเหยียบอ้อม อ่า ความสูงจากพื้นดินขึ้นมาก็ประมาณ สุดเหล็กนี่ประมาณแปดเมตรครับ แปดเมตร เราก็จะได้ใส่พื้นที่น้อยลง แต่ขึ้นลำบากหน่อยนึงนะครับ ในการจับเชือกนี่เราก็จะได้ ผ่าศูนย์กลางที่ ใกล้เคียงกันนะครับบ่กว้างข้างหนึ่งบ่แคบข้างหนึ่ง ก็จะเฮ็ดให้กองฟางสมดุลกัน <coughs> โอ้ยเมื่อยนะพี่น้อง ก็จะเฮ็ดลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ สุด ในการย่างวนรอบนี้ ก็จะเฮ็ดให้ฟางแน่น ฟางก็จะได้แน่น ยุบโตหน่อย ถามว่ายุบโตบ่ก็ยุบคือกันนะครับ ใส่สุดเหล็กนี่ นะครับพอถึงหน้าฝนก็จะยุบลงประมาณ สามเมตรนะพี่น้อง ก็จะยุบลงประมาณสามเมตร ฟางก็จะไปอัดแน่นอยู่ด้านล่าง <coughs> เมื่อยแล้วพี่ ไม่ขา เศร้าโฮแล้ว ก็จะค่อยๆแหลม แหลมขึ้นนะครับ เชือกนี้ไว้จะจับนะครับเชือกอีกเส้นหนึ่งไว้ทำมัดบันได เวลาเราลงเราก็ลงตามบันได จับเชือกมาลงมานะ ก็ มัดบันไดไว้นะครับ ก็จะขึ้นจังซี่ทุกปีนะครับ ขึ้นทุกปีเก็บฟาง ในการ เลี้ยงสัตว์เราก็ต้องตุนอาหารแห้ง นะครับ เมื่อเราบ่มีอาหารคนเราก็ตุนอาหารแห้งไว้ พวกฟางแห้งนะครับ หญ้าแห้งน่ะบ่มีหรอกครับ เอ่อเราบ่มีแปลงหญ้า ในการเลี้ยงสัตว์ เฮ้ย เจ้า จากพื้นดินขึ้นมานะครับเหล็ก เหล็กสามนิ้วครึ่ง เหล็กสามนิ้วครึ่งแป๊บกับว่าในนะครับ หกเมตร ก็ ต่อด้วยเหล็กกอง อีกสองเมตรห้าสิบนะครับ ฝังดินลงไปแปดสิบเซน ก็จะเหลือ เอ่อ ห้าเมตรยี่สิบ ต่ออีกสองเมตร ห้าสิบ ก็จะประมาณเจ็ดเมตรกว่าแปดเมตรนะครับความสูงของกองฟางแต่ละปี ที่ดอกดิน ขึ้นกอง เพื่อจะได้เก็บตุนไว้ให้ควายนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ เฮาแต่งกอง ให้กองฟางสวยงาม น้ำบ่ไหลเข้ากองนะครับบ่เฮ็ดให้กองฟางเน่าในช่วงหน้าฝน ก็จะเอาให้ควายกินตอนเย็นนะครับหลังจากที่เอามาจากทงแล้ว เฮาก็ บริหารจัดการฟางแห้งไว้นะครับไว้ให้เขากิน ในช่วง ลงหน้า ว่านเขาก็ช่วงประมาณเดือนเมษาปลายเดือนนะครับ เดือนเมษาพฤษภานี่ก็ควายบ่ได้ออกทงแล้วครับก็จะอยู่ในคอก บรรเทาความยากนะครับก็คือฟาง หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเฮาก็เก็บฟาง ฟางเฮาบ่ได้เฮาก็ต้องหานะครับ หาซื้อ กับพี่กับน้อง ที่ผมขนมานี่นะครับ ได้ความอนุเคราะห์จากพ่อผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ผู้ใหญ่บ้าน ก็ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นก็แล้วกันนะครับเพื่อ ให้เกียรติเพิ่น นะครับเพิ่นอนุเคราะห์ให้นะครับผู้ใหญ่ สุธีผลรัตน์นะครับเพิ่น ให้ฟาง นะครับ เพิ่นเห็นเลี้ยงควายหลายโต แล้วก็ บ่มีพื้นที่ที่จะเก็บฟางได้หลาย เพิ่นก็มีนาหลายแปลงเพิ่นแบ่งปันให้นะครับ ก็ได้นำเพิ่นสองปีนะครับได้ ฟาง นะครับอัดก้อนไว้ แปดสิบก้อนนะครับ แล้วก็ฟางเส้นนี่ กองนี้ก็จะประมาณ สิบห้า ถึงสิบแปด รถนี่แหละครับแปดคันรถนี่แหละ คันรถสลีคูโบต้าเฮานี่แหละ ดอกดินใส่โค้งขึ้นมาแล้วก็เสียบไม้ด้านข้าง ใส่สูงกว่านี้บ่ได้แล้วครับมันจะพาล่ม มันยกล้อ <laughs> มันจะปีนทอก เดี๋ยวดอกดินเอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็คงสิบ่หมดรถ นะครับจัก นิดจักหน่อย ก็ ลาพี่ลาน้องไว้ก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย